วันนี้วันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมสองห้าหกสี่ ขณะนี้ ของเราคณะทัวร์เราก็ได้มารอเรือข้ามเกาะช้าง ที่ท่าเรือเฟอร์รี่ ค่าข้ามรถสองร้อยคนคนละแปดสิบ รออีกนานนะ นั่งดูทะเลไปก่อนสวยๆไม่มีคลื่นเลย
เรือไปแล้ว
ตกดินแล้ว ตกน้ำแล้ว หนึ่ง
ที่รบ แม่สาวารินจะต้องถูกประหารชีวิต พระองค์ท่านจะมาเป็นประธาน ในการประหารชีวิตเธอ พร้อมด้วยทุกคนเฝ้ารอเป็นเป็นห่วง
หม่อมฉันว่าเจ้าพี่แต่ตอนนี้อีกสักครั้งไม่ได้หรอเพคะ
จริง คงจะเป็นไปไม่ได้ พี่มีรับสั่งไปแล้ว คงจะไม่สามารถคืนคำได้อีก
ริน
เที่ยงคืนกว่า
วาริน
กระหม่อม นำนักโทษประหารมาเข้าเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ ทรงได้โปรด แม่หญิงวารินคนนี้ เมื่อก่อนทำศึก
จบฉากนี้แล้ว
นางคือทหารในสังกัดกระหม่อมชั้นอัคนี พิจฆาตลงดาบ
อุ้ย นี่ดูปลาคาร์ฟนี่ วัดพังม่วงนะเคยออกทีวีเนี่ย ไอ้บ่อเนี้ยเคยออกทีวี แล้วเคยดูตรงนี้แหละ วัดพังม่วงนี่แหละ อุ้ยสวยว่ะ ดูดิ นี่มีน้ำตกต้นไม้ล่ำลื่น วัดพังม่วง ศรีประจันสุพรรณบุรี นี่ ปลามันเล่นน้ำตรงนี้ กูเบลอเบลอเลย <coughs> นี่มีน้ำตก วิ่ง วัดพังม่วง ศรีประจันสุพรรณบุรี วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนสองห้าหกหก
บัวระวังตก
<laughs> สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสี่ จุดชมวิวเขตห้ามล่าสัตว์ป่าคุ้งกระเบน อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ที่นี่กางเต็นท์นอนได้เลยเขามีกางเต็นท์นอนอยู่เนี่ยในเนี้ย เป็นอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมอุทยานเนี่ย
แอบรักเมธีอยู่นะครับ มีโอกาสจะบอกให้เมธีเมธีรู้ว่าเขารักนะครับ
อาหารเช้าที่วังยา อ้วเนี่ยว่าผมกินมะยงชิดเนี่ย
ดูวิธีกิน
นี่ดูวิธีกินในพี่ชะไหน
นี่วิธีกิน
ชะไหนดูสมจิตอะ รู้จักว่า
รู้
น้องอูอะ
เขาเขาเล่นเฟซแล้วก็ชอบถ่ายตอน
เราไม่รู้จัก
ก็ชอบถ่ายตอนเขากินไง
เนี่ยวิธีกิน
อ่านี่คลิปสั้นคลิปสั้น ดูวิธีกินเนี่ย
เราไม่เห็นเขาคอมเมนต์ใครไม่รู้เอ๊ะ
เนี่ย
นั่นไหนหนูสมจิตเอ๊ะ